คุณเคยรู้สึกไหมว่าบ้านร้อนอบอ้าวเหลือเกิน จนต้องเปิดแอร์ทั้งวันทั้งคืน และบิลค่าไฟที่พุ่งสูงขึ้นทุกเดือนก็ทำให้คุณปวดหัวใช่ไหมครับ วันนี้เรามีทางออกที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และกระเป๋าเงินของคุณนั่นคือฉนวนกันความร้อน จากซิลิก้าแกลบข้าวนวัตกรรมที่น่าทึ่งนี้จะเปลี่ยนบ้านคุณให้เย็นสบายขึ้นอย่างเห็นได้ชัด กระบวนการเริ่มต้นจากการนำแกลบข้าว ซึ่งเป็นวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร มาผ่านการเผาในอุณหภูมิที่เหมาะสม เพื่อสกัดเอาซิลิก้าบริสุทธิ์ออกมาอย่างพิถีพิถัน จากนั้นซิลิก้าที่ได้จะถูกนำไปแปรรูปเป็นแผ่น ฉนวนกันความร้อนคุณภาพสูงที่พร้อมสำหรับการติดตั้งบนผนังหรือหลังคาบ้านของคุณได้อย่างง่ายดาย ผลลัพธ์ที่ได้คือบ้านที่เย็นสบายขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ ฉนวนของเราสามารถช่วยลดอุณหภูมิภายในบ้านได้มากถึง ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลายตลอดวัน ไม่เพียงแค่นั้นคุณยังจะประหยัดค่าไฟฟ้าได้สูงสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะไม่ต้องเปิดเครื่องปรับอากาศบ่อย เท่าเดิม เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าในระยะยาว และที่สำคัญที่สุดคือเรากำลังช่วยโลก การใช้แกลบข้าวเป็นการรีไซเคิลขยะทางการเกษตร และยังช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สู่ชั้นบรรยากาศอีกด้วย เปลี่ยนบ้านร้อนให้เป็นบ้านเย็นสบายเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และประหยัดค่าใช้จ่ายลองใช้เลยที่ Quisolation